สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Life by เตือนนะคะ วันนี้ก็มาถึง EP 4 กันแล้ว EP สุดท้ายในหนังสือ The Power ของ รอนด้า เบิร์น นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เพื่อนๆได้ไปฟัง EP 1 2 3 กันหรือยัง ในเรื่องของพลังแห่งการเงิน พลังแห่งชีวิต เตือนเชื่อว่า EP สุดท้ายนี้อย่างน้อยมันก็เป็น EP ที่สำคัญที่ทำให้คุณนั้นสามารถใช้ชีวิตและดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขนะคะ นั่นก็คือเข้าเรื่องกันเลยก็คือพลังแห่งอำนาจค่ะ พลังแห่งสุขภาพ ในวันนี้ในตัวเราเนี้ย ถ้าเราต้องการมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จและมีชีวิตที่ดีเยี่ยม ปฏิเสธกันไม่ได้เลยว่าสุขภาพก็เป็นสิ่งที่สำคัญ สุขภาพดีหมายความว่ายังไง ในหนังสือเล่มนี้ คุณอาจจะคิดว่าการที่คุณไม่เจ็บไม่ป่วยมันคือสุขภาพดี แต่จริงๆแล้วในหนังสือเล่มนี้มันเป็นมากกว่านั้นค่ะ มันไม่ใช่แค่รู้สึกว่าพอดีปานกลางหรือไม่มาก ถ้าอย่างนั้นก็คือความรู้สึกที่ไม่ดี ยังเป็นระดับความรู้สึกที่ธรรมดาอยู่ การมีสุขภาพดี ความรู้สึกมันก็คือความรู้สึกเล็กๆในร่างกายเรา เราจะต้องสุขภาพดีนี่คือเราจะต้องรู้สึกเบาสบาย จิตใจแจ่มใส มีความสุข ยืดหยุ่นได้ ไม่มีความวิตกกังวล ความเครียด หลับลึก สวยทุกวันทุกคืน แถมยังตื่นมาด้วยอารมณ์ที่สดชื่น และรู้สึกว่าเหมือนราวกับเกิดใหม่ รู้สึกอ่อนเยาว์ นั่นคือการมีสุขภาพดีที่มันลึกลงไปกว่าการไม่เจ็บไม่ไข้ แน่นอนค่ะ คุณสามารถรู้สึกแบบนี้ได้ตลอด เพราะสุขภาพดีมันไม่มีขีดจำกัด เพียงแค่คุณต้องส่งผ่านความรู้สึกผ่านความรัก แล้วคุณคิดยังไง เพราะเขาคิดตัดสินใจยังไง คุณก็เป็นอย่างนั้น นั่นคือคำคมของนักปราชญ์ที่เขาบอกไว้ สิ่งที่คุณคิดอยู่ในใจคือสาเหตุที่ทำให้คุณเชื่อ ความเชื่อมันเกิดจากความคิดที่เราคิดซ้ำๆซ้ำๆลงไปในจิตของเรา การที่เรามีความเชื่อ คุณก็รู้อยู่แล้วว่าความเชื่อมันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ที่ทำให้เราลงมือทำอะไรหรือทำให้เราไม่ลงมือทำอะไร เช่นคุณอาจจะเคยได้ยินว่า ฉันเป็นหวัดง่าย ฉันเป็นคนธาตุอ่อน ฉันเป็นคนลดน้ำหนักเป็นเรื่องยาก เรื่องเหล่านี้ กาแฟทำให้ฉันนอนไม่หลับ เรื่องเหล่านี้มันเป็นความเชื่อ แต่มันไม่ใช่ข้อเท็จจริงซะทีเดียว ความเชื่อก็คือเวลาที่คุณตัดสินใจ มันก็จะเป็นกลายเป็นการตัดสินใจที่ปิดตาย ถ้าคุณเชื่อว่าจริง ความรู้สึกจริง มันก็เป็นจริงสำหรับเรา ไม่ว่าความเชื่อนั้นมันจะร้ายหรือจะช่วยคุณก็ตาม สิ่งที่คุณเชื่อออกไปกฎแรงดึงดูดมันทำงานตอบรับกลับมาทันที คนส่วนใหญ่มีความเชื่อที่น่ากลัวเกี่ยวกับโรคภัยมากกว่าที่จะเชื่อว่าตัวเองมีสุขภาพดี จึงไม่แปลกเลยที่คนส่วนใหญ่มีความเชื่อและทำให้เขารายล้อมไปด้วยโรคภัยหรือสุขภาพที่ไม่ดี คุณมีความรู้สึกดีๆเกี่ยวกับสุขภาพยังไง ถ้าคุณมีความรู้สึกลบๆ แน่นอนว่าความเชื่อในสุขภาพของคุณมันก็เป็นลบ ร่างกายของคุณมันก็จะทรุดโทรมตาม ความเชื่อที่คุณเชื่อว่าคุณจะมีสุขภาพได้ยาวนานเนี่ย มันมีมากกว่า มันก็จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าสุขภาพดีไปด้วย ความเชื่อมันเป็นการที่คุณคิดซ้ำๆ พร้อมกับความรู้สึกที่เข้มข้น ผลมีงานวิจัยในหนังสือเล่มนี้เขาได้ยกตัวอย่างว่า มันมีนักวิจัยเนี่ยเขาได้ทำการทดลอง2กลุ่ม 2 กลุ่มก็คือว่าเขาได้นำยาเนี่ย2ตัว ตัวหนึ่งเป็นยาจริงๆ กับตัวหนึ่งเนี่ยเป็นยาหลอกให้กลุ่ม2คนนี้ทานและรักษา ปรากฏว่าผลที่ออกมาคือยาหลอกเนี่ยสามารถทำให้กลุ่มคนกลุ่มที่2เนี่ยรักษาหายได้ผลลัพธ์ดีเยี่ยม แล้วคุณคิดว่าอะไรกันที่ทำให้ยาหลอกนั้นมันได้ผล แน่นอนมันเป็นอะไรที่ร่างกายเราทำต่อเนื่องและเชื่ออย่างแรงกล้า มันจึงส่งผลให้ยานั้นน่ะเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผล เพราะมันเป็นพลังแห่งความเชื่อในร่างกาย ทุกความรู้สึกที่คุณมีที่คุณรู้สึกมันอาบเชื่อมไปด้วยเซลล์ต่างๆในร่างกายของคุณ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณให้ความรัก พลังในร่างกายของคุณก็จะรู้สึกสุขภาพดี และเมื่อคุณรู้สึกแย่ ตึงเครียด มันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เส้นประสาทเซลล์ต่างๆของคุณหดตัว เลือดหดตัว กระบวนการทางเคมีในร่างกายของคุณเปลี่ยนไป การหายใจตื้น โรคภัยเป็นเพียงผลของร่างกายที่ไม่ผ่อนคลายมาเป็นระยะเวลานาน เพราะความรู้สึกด้านลบมันส่งผลความคิดความวิตกกังวลความกลัว อารมณ์ของคุณเนี่ยมันมีผลต่อเซลล์ในร่างกาย ทั้งจิตใจและร่างกายมันเชื่อมโยงต่อกัน เพราะฉะนั้นโรคในร่างกายของคุณเปรียบเสมือนว่าร่างกายของเราเนี่ยเราเป็นเจ้าอาณาจักร ในร่างกายของเราเนี่ยมีเซลล์ในร่างกายที่ทำงานเป็นบทบาททุกอย่างเป็นถึง100ล้านเซลล์เลย เขาเปรียบว่าเขาพูดให้เห็นภาพว่าหัวใจของเราเนี่ยเป็นเสมือนจุดศูนย์กลาง แล้วมีลายล้อมเป็นเหมือนดาวดวงอาทิตย์ และมีลายล้อมไปด้วยเซลล์ต่างๆในร่างกาย ที่มันมีเกล็ดเลือดที่มันมีทุกสิ่งทุกอย่างมีเซลล์ตรวจร่างกาย เปรียบเสมือนโลหิตเนี่ยที่มันยาวถึงเกือบ 60,000 ไมล์ในร่างกายเราเนี่ยอยู่ในร่างกายเรา มีการทำงานที่เป็นระบบ ไม่ว่าอย่างเช่นคุณจะมีแผลถลอกเลือดออก กระบวนการทำงานมันจะเยียวยา มันจะบำบัดรักษามันเอง เคยสังเกตไหมเมื่อเวลาผ่านไป บาดแผลมันจะค่อยๆมีเนื้อเยื่อขึ้น เกล็ดเลือดแข็งตัว นั่นคือการทำงานเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกาย ตลอด 24 ชั่วโมง 7 วันต่อสัปดาห์ จุดประสงค์เดียวเนี่ยในเซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยมันทำงานเพื่อรักษาชีวิตและสุขภาพของเรา ดังนั้นมันจึงสำคัญมาก ถ้าคุณรู้สึกอะไร แล้วมันก็เท่ากับว่ากลายเป็นกฎแห่งของร่างกาย กลายเป็นกฎของเซลล์ที่เซลล์เขาทำงาน ถ้าคุณรู้สึกดีเหมือนตอนที่คุณเคยเป็นเด็ก คุณอยากรู้สึกดีที่มีอ่อนเยาว์ที่มีหน้าตาอ่อนเยาว์หรือสุขภาพแข็งแรงเหมือนราวกับเด็ก คุณก็ใส่คำพูดต่อเซลล์ในร่างกายของคุณ วันนี้ฉันยังรู้สึกสดชื่นดีจัง วันนี้ฉันมีพลังเหลือเฟือเหลือเกิน สายตาของฉันนั้นสมบูรณ์แบบจริงๆ ฉันได้ในทุกสิ่งที่ฉันปรารถนา ฉันควบคุมน้ำหนักฉันได้ดีเสมอ ฉันนอนหลับทุกคืนราวกับเด็ก คุณคือผู้ปกครองอาณาจักรของร่างกายคุณ ไม่ว่าคุณจะรู้หรือคิดอย่างไรมันก็เป็นกฎของอาณาจักรของร่างกายเรา เพราะฉะนั้นภายในตัวเราเปรียบเหมือน ระบบสุริยะจักรวาล หัวใจคุณมันเปรียบเหมือนดวงอาทิตย์ ลายล้อมไปด้วยอวัยวะต่างๆ เซลล์ต่างๆ ดาวเคราะห์ต่างๆ รอบตัวคุณ รักษาสมดุลเพื่อให้ชีวิตคุณมันลงตัว นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาแสดงให้เห็นว่าความรู้สึกรัก ความรู้สึกสำนึกรู้คุณ ชื่นชมยินดีในหัวใจคุณ มันจะเพิ่มพูนความคุ้มกัน ภูมิคุ้มกันต่างๆ เพิ่มการผลิต เพิ่มสารเคมี ที่สำคัญมันยังเป็นทำให้คุณเนี่ยมีกำลังวังชาและความกระฉับกระเฉงของร่างกาย ลดฮอร์โมนความเครียด ระดับโมเลกุลต่างๆ นักวิทยาศาสตร์หลายคนเนี่ยเขาได้ทำการทดลองในด้านของสุขภาพ ด้านของความรักผ่านการทดลองในเรื่องของน้ำ หลายคนคงอาจจะเคยได้ยินในเรื่องของการที่ทดลองเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับสุขภาพ แล้วมันเกี่ยวข้องกันยังไง น้ำกับสุขภาพ ในร่างกายของเราเนี่ยมันประกอบไปด้วยน้ำถึง 70% ค่ะ และคุณก็รู้ไหมคะว่าในสมองของเราเนี่ยมีพื้นที่ในศีรษะของเราเนี่ยมีพื้นที่ของน้ำถึง 80% นักวิจัยเขาได้นำน้ำเนี่ย ผสมกับคำพูดและความรู้สึกในด้านบวก และการสำนึกรู้คุณ ไม่เพียงแต่ทำให้ระดับน้ำเพิ่มขึ้น แต่โครงสร้างของน้ำในถ้วยหรือในสิ่งที่เขาทดลองเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น มีน้ำเนี่ยมีปฏิกิริยาที่งดงาม มีภาพที่งดงาม แต่ถ้าคุณพูดหรือใส่ความรู้สึกที่เกลียด ระดับน้ำลดลง เกิดผลที่เป็นลบทางโครงสร้างของน้ำ ถ้ามนุษย์เราเนี่ยมีโครงสร้างของน้ำซะส่วนใหญ่คุณลองนึกภาพว่า สิ่งที่คุณใส่ความรู้สึกมันมีผลต่อสุขภาพของคุณ เซลล์ทุกเซลล์ของคุณมันทำมาจากน้ำ เพราะฉะนั้นคุณลองนึกภาพว่าถ้าคุณสำนึกรู้คุณให้พลังความรัก ฟื้นฟู แน่นอนว่าน้ำในตัวเราเนี่ยมันมีถึง100 ล้านเซลล์เนี่ยในร่างกายเรา มันจะทำให้เซลล์ทุกเซลล์มีสุขภาพดี เพราะฉะนั้นเขาถึงให้คุณให้ความรักต่อสุขภาพร่างกายของเรา วิธีให้ความรักในสุขภาพเนี่ยเพื่อที่จะทำให้คุณรู้สึกรัก หรือเวลาที่คุณต้องเจอโรคภัยไข้เจ็บ คุณจงให้ความรักต่อสุขภาพของคุณ เพราะมันจะนำพาความแข็งแรงมาให้คุณ เซลล์โมเลกุลต่างๆในร่างกายมันจะทำงานได้อย่างดีเยี่ยม ถ้าคุณเกลียดโรคภัย คุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกแย่กับโรคภัย คุณอยากให้โรคภัยไข้เจ็บมันหายไป คุณจงใช้วิธีการคิดและรู้สึกถึงเซลล์ต่างๆในร่างกาย ขอบคุณและรู้สึกดีเท่านั้น เพราะเมื่อไหร่ถ้าคุณรู้สึกแย่ รู้สึกลบ พลังงานเซลล์ต่างๆในร่างกาย มันจะทำงานที่ไม่สามารถทำให้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรงได้ อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นเคล็ดลับก็คือว่าคุณทำยังไงก็ได้ให้คุณรู้สึกดีต่อเซลล์ร่างกาย เซลล์ร่างกายของคุณเขาก็จะรู้สึกดีด้วย เช่นการที่คุณนึกถึงคิดถึงหรือได้รับบ้านใหม่ การได้คุยกับเพื่อน การได้เลื่อนขั้น ร่างกายของคุณก็เหมือนการถูกเติมเต็ม เพราะฉะนั้นจงกล่าวคำขอบคุณ สำนึกรู้คุณ จำคำนี้ให้แม่น เพราะมันเป็นการเพิ่มคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ให้กับร่างกายของคุณ จงขอบคุณมากกว่าที่จะไปจับผิดในร่างกาย ทุกๆครั้งที่มีความคิดไม่ชอบในร่างกายขึ้นมา จงจำไว้ว่าน้ำในร่างกายของคุณเขากำลังรับความรู้สึกนั้นของคุณ ความรักมันจะดึงดูดความรัก ถ้าคุณให้อะไรลงไปในร่างกายของคุณ ร่างกายของคุณเขารอรับคำสั่งนั้นอยู่ การขอบคุณมันจึงเป็นการให้อาหาร การสำนึกรู้คุณ มันเป็นการที่ทำให้ร่างกายของคุณได้รับเซลล์ ได้รับการทำงานที่ดีเยี่ยม เรื่องเล่าของเรื่องของการขอบคุณสำนึกรู้คุณหรืออะไรที่ส่งลงไปในเซลล์ความคิดเซลล์ประสาทต่างๆ เรื่องเล่าของผู้หญิงคนหนึ่งเขาเล่าว่าในหนังสือเล่มนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขาป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจโรคหัวใจที่เกิดขึ้นได้ยากมาก ที่พูดง่ายๆก็คืออาจจะรักษาได้ยากมาก เพราะมันเป็นโรคเกี่ยวกับหัวใจ คุณรู้ไหมคะว่าสิ่งที่ผู้หญิงคนนั้นเจอก็คือว่าหลังจากนั้น4เดือนเนี่ยเขาได้ตัดสินใจเปลี่ยนมุมมองและปฏิบัติต่อคำพูดที่มีต่อร่างกายใหม่ เขาได้เอามือจับที่หัวใจของเขาทุกวัน แล้วบอกว่าเขามีสุขภาพที่แข็งแรง เขามีหัวใจที่แข็งแรง แล้วเขาจะไม่นำเรื่องราวที่ทำให้หัวใจเขาเนี่ยรู้สึกหม่นหมอง รู้สึกเครียด รู้สึกตึงเข้าไปในจิตใจเขาเลย แล้วเขาก็กล่าวแบบนี้ตลอดระยะเวลา4เดือน คุณรู้ไหมคะว่าสิ่งที่อัศจรรย์ใจก็คือว่าภายใน4เดือนนั้น หัวใจของเขาได้ทำงานกลับมาเป็นปกติ แน่นอนค่ะ หมอและทุกคนเนี่ยเขาก็ต้องตกใจและตะลึงในการที่เขาสามารถรักษาได้ คุณเห็นไหมคะว่านี่คือหนึ่งในเรื่องเล่าของการที่คุณกล่าวคำขอบคุณ การสำนึกรู้คุณ การขอบคุณในร่างกายในเซลล์ต่างๆ เขาได้ทำแบบนี้เพราะเขาสำนึกรู้คุณในเซลล์ในร่างกาย สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือเขาได้หายจากโรคหัวใจที่เขาเป็นอยู่ นี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างที่ทำให้เห็นว่าเราใส่คำพูดอะไรเข้าไปในร่างกายของเรา ถ้าคุณเจอใครที่ป่วยไม่สบาย แล้วคุณต้องการให้เขาหาย คุณจงสร้างสรรค์และจินตนาการความรู้สึกสุขภาพที่ดี ให้เต็มที่ผ่านคุณ แล้วให้ความรู้สึกนั้นผ่านไปยังคนที่เจ็บป่วยอยู่ ความสวยงามในร่างกายของเราเนี่ยทุกรูปแบบเนี่ยมันมาจากความรัก แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะชอบวิพากษ์วิจารณ์ในร่างกายของตัวเอง ฉันไม่ชอบส่วนนั้น ฉันไม่ชอบส่วนนี้ นั่นคือการที่เป็นเรื่องที่คุณมองผิดปกติ คุณจงมองและขอบคุณเท่านั้น เพราะคุณรู้แล้วว่าในร่างกายมันมีน้ำถึง 70% และมันเป็นส่วนที่รอรับคำสั่ง จากการทดลองเขาก็ได้บอกแล้วว่า การที่เราใส่คำพูดดีๆ ความรู้สึกดีๆ โครงสร้างของน้ำเปลี่ยนไป ร่างกายของคนเราก็เหมือนกัน มันเป็นการรักษาสุขภาพที่ดีจากภายใน ในหนังสือเล่มนี้เขายังบอกว่าความรักนั้นมันคือสัจธรรม ตอนเป็นเด็กคุณเคยเห็นไหมว่ามันมีการยืดหยุ่นได้ มันเตรียมพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง มันไม่มีอะไรที่จะต้องการสร้างหรือยอมรับในร่างกายหรือความเชื่ออะไรมากมาย แต่พอเราโตขึ้น ความรู้สึกที่มันมีปมด้อยว่าคนนั้นคนนี้พูดอย่างนี้ในร่างกายของคุณ มันจึงทำให้เกิดขึ้น คุณรู้ไหมคะว่าเขาได้ยกตัวอย่างอีกเรื่องนึง นั่นก็คือมีชายคนนึงเนี่ยเขาแต่งงานกับภรรยา แล้ววันหนึ่งเขาได้รับข่าวว่าภรรยาเขาเนี่ยตั้งครรภ์ ก็คือมีลูกคนที่3 ในใจเขาอาจจะรู้สึกยินดี แต่เขาก็เผลอคิดแวบว่า มันจะต้องเป็นการที่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายหรือมีอะไรที่เป็นภาระเพิ่มมากขึ้น เพราะลูกคนที่3 ในระหว่างที่เขาส่งคลื่นแห่งความคิดลบไปยังเด็กคนนั้น คุณรู้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น เด็กลูกของเขาเนี่ยก็คือคลอดก่อนกำหนด พอคลอดก่อนกำหนดเนี่ยหมอและทุกคนก็บอกว่ามันเป็นการยากมากที่จะทำให้เด็กคนนี้สามารถมีชีวิตต่อไปได้ เขารู้สึกเสียใจ เขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงกับการกระทำ เขามีแต่ร้องขอและอ้อนวอนให้หมอเนี่ยช่วยลูกของเขาไว้ให้ได้ คุณรู้ไหมคะว่าสิ่งที่เขาทำก็คือว่าเขาได้จินตนาการให้ความรักผ่านความรู้สึกของเขาเนี่ยไปยังลูกของเขาโดยการนึกถึงภาพลูกของเขาที่แข็งแรง และหมอบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปได้ เขาใช้เวลาในการนึกถึงและจินตนาการและให้ความรักอยู่อย่างนั้น จนวันหนึ่งก็เกิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้น และไม่นานลูกเขาก็สามารถที่จะมีชีวิตและออกมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ เป็นเหมือนเด็กทารกทั่วไป นั่นคือปาฏิหาริย์แห่งความรักอยู่เบื้องหลังทุกรูปแบบ เพราะฉะนั้น2ตัวอย่างที่มีในเรื่องของสุขภาพ มันบ่งบอกแล้วว่าสิ่งที่คุณคิดมีผลต่อสุขภาพและยังส่งต่อไปยังบุคคลรอบข้างได้ พูดง่ายๆก็คือเวลาที่คุณต้องการให้สุขภาพของคุณเป็นแบบไหน คุณจงใส่ความรู้สึก ใส่ความที่คุณรู้สึกดีต่อเนื่อง ขอบคุณแบบต่อเนื่อง เพราะความเชื่อที่คุณใส่ลงไป มันจะเปลี่ยนแปลงเซลล์ในร่างกายของคุณ และทำให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้น พลังอำนาจในตัวคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างมีความถี่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณส่งออกไป ไม่ว่าจะเป็นคำพูด มีคลื่น เสียงทุกเสียง ต้นไม้ทุกต้น สัตว์เลี้ยง แร่ธาตุ สิ่งของทุกอย่างที่คุณจับต้องได้ อาหาร เครื่องดื่ม ความถี่ เมือง ประเทศ อากาศ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมีความถี่ จำนวนดินน้ำลมไฟ สุขภาพร่างกาย ความสำเร็จ ความล้มเหลว ทุกๆเหตุการณ์ สภาพแวดล้อม เต็มไปด้วยความถี่ แท้ที่จริงแล้วความถี่ก็คือสิ่งที่คุณส่งไปเป็นความรู้สึก ไม่ว่าคุณจะรู้สึกอย่างไร มันก็จะนำเหตุการณ์ที่อยู่ในคลื่นเดียวกันนั้นเข้ามาในชีวิตคุณ ถ้าวันนี้คุณอยู่ในคลื่นของความสุข เก็บความสุขเสมอ คุณก็จะได้คลื่นของความสุข เหตุการณ์ของความสุข สถานการณ์ของความสุข แต่ถ้าคุณเครียด กังวล เก็บความเครียดไว้ มันก็เป็นคลื่นแห่งความเครียด เพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมสถานการณ์ผู้คนก็อยู่ในคลื่นของความเครียด คุณอาจจะเคยได้ยินว่าในเวลาที่คุณตื่นเช้ามา คุณรีบร้อนที่จะไปทำงาน หรือไปทำธุระของคุณ แล้วคุณส่งคลื่นแห่งความรีบร้อนออกไป แล้วคุณสังเกตไหมว่าเวลาที่คุณส่งคลื่นแห่งความรีบร้อนออกไป คุณก็จะมักจะพบอุปสรรคต่างๆ เช่น ไปไม่ทันรถติดหรือมีเหตุต่างๆ นั่นแหละคือการส่งคลื่นแห่งกฎแรงดึงดูดออกไป วิธีการในเช้าวันใหม่ทุกๆครั้ง สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือวิธีการที่คุณจะต้องเปลี่ยนความรู้สึกของคุณ ให้เป็นคลื่นแห่งความสำเร็จ คลื่นแห่งความบวก คลื่นแห่งความรักสงบสุข เพราะมันจะทำให้คุณอยู่ในสิ่งแวดล้อมสถานการณ์ที่เป็นบวกด้วยกัน คุณจงมองดูภาพของตัวเอง ราวกับว่าคุณกำลังดูภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง แน่นอนว่าเวลาที่คุณเผลอที่จะหยิบโทรศัพท์หรือเผลอหลับไป คุณก็จะไม่เห็นบางช่วงบางตอนในภาพยนตร์ เพราะฉะนั้นจงพาตัวเองไปอยู่ในคลื่น เฝ้ามองดูบทละครชีวิตตัวเอง ว่ามันอยู่ในคลื่นหรือสิ่งแวดล้อมที่ดีไหม เป็นผู้ดูและผู้เลือกคลื่นแห่งความรู้สึก จุดมุ่งหมายของชีวิตเราเนี่ย สุดท้ายแล้วมันก็คือการต้องการให้มีชีวิตแบบลื่นลม แล้วคำถามคืออะไรล่ะที่ทำให้ชีวิตของคนเราเนี่ยมีความลื่นลม คุณรู้ไหมคะว่าในหนังสือเล่มนี้เขาได้บอกว่าคำตอบนั่นก็คือการให้นั่นเอง ในการให้ถ้าบางคนคิดบอกว่าชีวิตฉันแย่อยู่แล้วเนี่ยตอนนี้ฉันไม่มีอะไรที่จะเดือนชนเดือนอยู่แล้วเงินเดือนฉันไม่มีอะไรที่จะให้หรอก สิ่งที่หนังสือเล่มนี้แนะนำในตอนท้ายก็คือว่าความรื่นรมคือการให้ สิ่งที่คุณคิดว่าคุณต้องดิ้นรนในชีวิตของคุณเพื่อที่จะดำเนินชีวิต คุณใช้ชีวิตแบบดิ้นรน สิ่งเดียวที่จะให้ได้นั่นก็คือความรัก เพราะมันเป็นแม่เหล็กที่จะดึงดูดทรัพย์สินทั้งหมดทั้งปวงเข้ามาหาชีวิตคุณ เมื่อคุณให้ความรัก คุณจะได้รับความรื่นรมกลับคืนมา แบบคุณจะรับไม่ไหวเลยทีเดียว ความที่เราเนี่ยรับไม่ได้เนี่ย มันไม่มีขีดจำกัดเลย ความรักที่เราส่งออกไป แล้วมันจะย้อนกลับมาหาเรา เพราะเราคือเรา คุณก็คือคุณ สุดท้ายบทความที่รอนดาเบิร์นได้เขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้ก็คือว่า ขอให้พลังอำนาจจงนำความรักและความรื่นรมมาให้คุณ เพื่อภาวะการดำรงอยู่ทั้งสิ้นของคุณ ฉันตั้งใจและฉันทำเพื่อคุณและเพื่อโลกใหม่ใบนี้ นั่นคือสิ่งที่หนังสือเล่มนี้เขาได้เขียนไว้ในตอนท้าย และเตือนเชื่อว่าใครหลายๆคนต้องการที่จะมีสุขภาพดี มีชีวิตที่ดีเยี่ยม คุณจงเลือกที่จะใช้พลังความรู้สึก คีย์สำคัญและความรัก เพื่อที่จะทำให้ชีวิตของเราได้ในสิ่งที่ปรารถนา ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับการฝึกฝน การที่เราคิดและเราทำในสิ่งที่ถูก และทำซ้ำๆ เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นได้ มันก็จะทำให้คุณสามารถได้ในสิ่งที่คุณปรารถนา สำหรับวันนี้นะคะ เตือนต้องขอจบหนังสือ The Power ไว้เพียงที่ EP 4 เพียงเท่านี้ และเตือนหวังว่าทั้งหมดมันจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ หรือใครหลายๆ คนที่กำลังเจอความท้อ หรือต้องการที่จะเพิ่มพลังให้กับชีวิต คุณลองฟังตั้งแต่ EP แรก แล้วค่อยๆใช้สิ่งเหล่านั้นทำให้ชีวิตของคุณค่อยๆดีขึ้นนะคะ และเตือนเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วเตือนจะนำหนังสือที่มีประโยชน์มาสรุปให้เพื่อนๆได้เข้าใจทุกแก่นทุกหน้าว่าเนื้อหาของหนังสือที่เขาต้องการสื่อนั้นคืออะไร เตือนหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ สำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันในหนังสือเล่มถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ